ปัจจุบัน วันรุ่งขึ้น ศาสการตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยความเคยชิน หญิงสาวออกมารดน้ำต้นไม้และเล็มกิ่งไม้ที่ปลูกเอาไว้ที่สวนหน้าบ้านตั้งแต่เช้า กว่าพี่สาวคนสวยจะตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวพร้อมออกไปทำงาน ศาสการก็จัดการกับสวนหน้าบ้านไปกว่าครึ่ง ศิศิราแวะมาเอ่ยทักทายน้องนิดหน่อย พร้อมกับสั่งว่าหากมีใครมาหา ก็ขอให้รับหน้าแทนไปก่อน ก่อนจะเดินขึ้นรถไปทำงาน ยังไม่วายหันมาบ่นน้อง เรื่องการแต่งตัวที่ดูโทรมเสียจนเหมือนคนสวน ศาสการยืนมองพี่สาวขับรถออกจากบ้านไป ก่อนจะทำหน้าครุ่นคิด คนที่พี่สาวสั่งการว่าให้รับหน้าแทนนั้นจะเป็นใครกันล่ะ คงหนีไม่พ้นนายอัศวานคนนั้นเป็นแน่ เฮ้อ เมื่อคืนพี่การ์ตูนกลับดึก คิดแล้วก็เป็นห่วงเสียจริง ไม่รู้ว่านายอัศวานคนนั้นจะลวนลามหรือทำเกินเลยกับพี่การ์ตูนบ้างหรือเปล่าน้อ หน้าตายิ่งหล่อเหลาแบบนั้น ถ้าจะหว่านเสน่ห์แล้วก็ต่อให้พี่การ์ตูนทั้งสวยและฉลาดมากเพียงใดก็เหอะ มีหวังอาจจะพลาดท่าหลงไปกับหน้าตาหล่อๆ แต่ดูลึกลับนั่นเข้าสักวันแน่ๆ แล้วแบบเนี้ยจะทำไงดีน้อยายกระต่าย ออกปากห้ามตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ พี่การ์ตูนดูจะปลาบปลื้มเขาซะเหลือเกิน เฮ้ย หญิงสาวถอนหายใจอีกรอบ เมื่อยังคิดหาทางแยกพี่สาวออกจากชายหนุ่มไม่ได้ สุดท้ายศาสการจึงต้องเลิกคิดไปเสียเอง แล้วหันมาสนใจกับงานของตนเองต่อไป กว่าหญิงสาวจะลามือจากสวนหน้าบ้านก็เป็นเวลาเกือบเที่ยง ทุกครั้งที่มีโอกาสกลับบ้านในช่วงปิดเทอม ศาสการเป็นต้องจัดการตกแต่งสวนด้วยตัวเองเสียทุกที ด้วยความที่เป็นนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ ดังนั้นหญิงสาวจึงชื่นชอบนักกับการที่จะใช้เวลาอยู่กับต้นไม้ใบหญ้า และบางทีเมื่อเบื่อเบื่อหรือเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา เธอก็จะมาคลุกอยู่กับสวนนี่ล่ะ เพราะต้นไม้เขียวๆเหล่านี้จะทำให้เธอลืมเรื่องกลุ้มๆแย่ๆไปได้ จนพี่สาวอดที่จะค่อนขอดไม่ได้ว่าเธอเห็นต้นไม้ดีกว่าคน ศาสการตั้งใจเอาไว้แล้วว่าหากเรียนจบเมื่อไหร่ เธอจะทำงานที่สวนเกษตรมีชื่อแห่งหนึ่ง ที่เคยไปฝึกงานสักพักจากนั้นก็คงจะไปจัดการและปรับปรุงกับที่ดิน ซึ่งเป็นมรดกตกทอดของบิดา ให้เป็นสวนเกษตรแบบครบวงจรตามที่เธอต้องการ ทั้งที่มารดาไม่เคยเห็นด้วยสักนิด กับการที่ลูกสาวคนเล็กจะเรียนเกษตรและหันมาเอาดีกับการเป็นเกษตรกร แต่ศาสการก็หาเหตุผลมาชี้แจงกับผู้เป็นมารดาจนอีกฝ่ายยอมใจอ่อนในที่สุด หญิงสาวคิดว่าอาชีพทำการเกษตรนั้นไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน อาชีพไหนก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งนั้น และเธอก็แน่ใจว่าความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาจากมหาวิทยาลัยนั้น จะทำให้เธอกลายเป็นเกษตรกรที่มีความรู้และความสามารถคนหนึ่งไม่แพ้ใครเหมือนกัน เมื่อเสร็จงานจากสวนหน้าบ้านก็เป็นเวลาที่แสงแดดจัดพอดี ศาสการจึงใช้เวลาช่วงต่อจากนั้นช่วยงานพี่นิ่มทำงานบ้านบ้าง ทำอาหารเย็นบ้าง ก่อนจะไปอาบน้ำเมื่องานทุกอย่างเสร็จสิ้นลง พอบ่ายคล้อย แสงแดดอ่อนแสงลงไปมาก หญิงสาวจึงออกมารดน้ำต้นไม้ที่สวนอีกครั้งคราวนี้ยายกระต่ายแสนมอมแมมที่พี่สาวชอบตั้งฉายาให้นั้น อยู่ในชุดอยู่บ้านที่ไม่โทรมจนเป็นคนสวนเหมือนเมื่อเช้าอีกแล้ว ศาสการใส่เสื้อยืดสีขาวพอดีตัวกับกางเกงผ้าสี่ส่วน ผมถูกถักเป็นเปียง่ายๆ และเช่นเคยคือหน้าตาใสๆของหญิงสาวนั้นไม่ได้แต่งแต้มเครื่องสำอางใดๆ แม้กระทั่งลิปกลอส หลังจากลงมือรดน้ำต้นไม้ไปได้เพียงครู่เดียว ศาสการก็เห็นว่ามีรถเบนซ์สีดำสุดหรูแล่นมาจอดที่หน้าบ้าน จากนั้นคนขับก็ก้าวลงจากรถ และเมื่อเห็นว่าเป็นใคร หญิงสาวก็หันหลังจะเดินกลับเข้าบ้านทันที แต่ยังไม่ได้ทำอย่างที่ใจต้องการก็ต้องชะงักเท้า เพราะฝ่ายนั้นเอ่ยขึ้นมาซะก่อน จะไม่เปิดประตูให้ผมเข้าบ้านหน่อยหรอครับ คนร่างสูงเอ่ยถาม ใบหน้ามีรอยยิ้มปรากฏอยู่บางๆ ศาสการแอบทำหน้าหงิกอยู่ในใจ ก่อนจะเดินมาเปิดประตูรั้วให้เขาด้วยความจำใจ เพราะหลบเลี่ยงไปไหนไม่ได้ พี่นิ่มเองก็อยู่ในบ้านซะด้วย วันนี้นายอัศวานคนที่พี่สาวชื่นชมนักหนา ไม่ได้อยู่ในชุดสูทเต็มยศเหมือนวันก่อน เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีอ่อน ผูกเนคไทลายเรียบ สวมกางเกงสแล็กสีเข้ม ดูไปแล้วเหมือนว่าเขาเพิ่งจะออกมาจากที่ทำงาน พี่การ์ตูนยังไม่กลับค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณไปนั่งรอในบ้านก่อนนะคะ หญิงสาวพยายามทำเสียงให้ดูสุภาพที่สุด ทั้งที่ในใจนั้นไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้เลยสักนิด และถ้าเป็นไปได้ เธออยากจะหลบหน้าเขาเสียด้วยซ้ำ ผม นั่งอยู่ในสวนได้ไหมครับ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปบอกพี่นิ่มให้ยกน้ำมาให้คุณที่นี่ก็แล้วกันนะคะ ศาสการรีบเดินหลบเข้าบ้านไปทันที เพราะไม่อยากจะถูกดวงตาคมๆของอัศวานมองจ้องแบบเมื่อครู่อีกแล้ว ก็บอกไปแล้วว่าเธอไม่ชอบดวงตาแสนลึกลับของเขาซะเลย และยังรู้สึกไม่ถูกชะตาเขามากด้วย ถ้าเป็นไปได้อยากจะหลบหน้าไปเสียให้พ้น แต่ก็ไม่อาจทำได้อย่างที่ใจต้องการ เพราะตอนนี้พี่นิ่มกำลังติดพันอยู่กับอาหารเย็นที่ปรุงอยู่บนเตา ดังนั้นหน้าที่การยกน้ำและนำของว่างมาเสิร์ฟให้ชายหนุ่มจึงเป็นหน้าที่ของเธออย่างเลี่ยงไม่ได้ เมื่อศศกาญยกถาดเครื่องดื่มและของว่างออกมาที่สวนหย่อมหน้าบ้าน ก็ไม่เห็นว่าอีกฝ่ายจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้ว แต่กลับไปยืนถือสายยางรดน้ำต้นไม้แทนเธอเสียนี่ เมื่อเห็นอย่างนั้น หญิงสาวจึงรีบวางถาดลงที่โต๊ะ ก่อนจะเดินเร็วๆไปหาเขา คุณไปนั่งที่เก้าอี้เถอะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันทำเอง ศศกาญรีบคว้าสายยางรดน้ำมาจากมือใหญ่ของเขา หญิงสาวเห็นว่าตอนนี้ชายหนุ่มพับแขนเสื้อขึ้นไปถึงข้อศอกทั้งสองข้าง เพื่อให้ตนเองทำงานได้สะดวกขึ้น กางเกงสแล็กสีเข้มกับรองเท้าหนังเป็นมันปราบของเขา ตอนนี้มีหยดน้ำเกาะกระเซ็นอยู่หลายจุด ไม่เป็นไรหรอกครับ ทำสวนแบบนี้สนุกกว่านั่งเฉยๆ อีกอย่างผมเห็นคุณวางสายยางปล่อยเอาไว้ ให้น้ำไหลไปแบบนั้น มันเสียดายนะครับ เขาว่าอย่างนั้นทำให้ศศกาญโกรธจนหน้าแดง เพราะถ้อยคำที่อัศวานพูดนั้น มันเหมือนกับว่าเธอถูกต่อว่าไกลๆ เรื่องที่ไม่สนใจปิดก๊อกน้ำก่อนเดินเข้าบ้าน ปล่อยให้น้ำไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ต้องเอ่ยปากบอกศศกาญก็รู้ว่าในดินแดนอาหรับที่อีกฝ่ายเกิดและเติบโตมานั้น น้ำเป็นสิ่งมีค่ามากเพียงใด เมื่อมาเห็นเธอปล่อยให้น้ำไหลทิ้งไปแบบนี้ เขาคงไม่ชอบใจนัก แต่จะว่าไปเรื่องที่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ เธอเองก็ไม่เคยทำสักครั้ง ถ้าไม่เป็นเพราะต้องการจะหลบหน้าเขาไปโดยเร็วแล้วก็ เธอคงเดินไปปิดก๊อกน้ำก่อนเข้าบ้านอยู่แล้ว แต่สุดท้ายกลับมาโดนต่อว่าซะนี่ ยิ่งคิดหญิงสาวก็ยิ่งรู้สึกไม่ชอบหน้าอัศวานมากขึ้นทุกที คนตัวสูงดูเหมือนจะอ่านท่าทางของเธอออก ชายหนุ่มจึงรีบเอ่ยปาก ผมไม่ได้ตำหนิคุณนะครับ แต่เห็นว่าการมายืนรดน้ำต้นไม้นี่ทำให้ได้เห็นต้นไม้แปลกๆเยอะทีเดียว อัศวานว่าอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้คนตัวเล็กกว่าที่ยืนอยู่ใกล้ๆ รู้สึกดีขึ้นเลยสักนิด คุณเป็นแขกของพี่การ์ตูน จะให้มายืนรดน้ำต้นไม้แบบนี้ เห็นท่าจะไม่ดีหรอกค่ะ ฉันทำเองอ่ะดีแล้วล่ะ หญิงสาวพูดโดยไม่มองหน้าชายหนุ่ม เพราะรู้สึกขัดเคืองใจ จากนั้นก็เดินเลี่ยงไปอีกทาง เพื่อฉีดน้ำรดไม้พุ่มที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ ไม่เป็นไรหรอกครับ นั่งอยู่เฉยๆมันน่าเบื่อ ว่าแต่คุณพอจะบอกผมได้ไหมว่าเนี่ยคือต้นอะไร อัศวานเดินตามร่างบางมาที่พุ่มไม้ริมรั้ว กลิ่นหอมดีนะครับ อีกประโยคตามมาเมื่อเห็นว่าประโยคแรกที่พูดไป เธอทำเหมือนไม่ได้ยิน ต้นราชาวดีค่ะ ศศกานต์ตอบแบบขอไปที ไม่ได้สนใจหันมามองหน้าคนถามสักนิด เออ แล้วนั่นล่ะครับ ดอกสีสวยมาก ชายหนุ่มชี้มือไปยังต้นไม้อีกพุ่มที่ออกดอกสีชมพูเข้ม ต้นบานเย็นค่ะ หญิงสาวตอบพลางนึกหงุดหงิดในใจว่าทำไมเขาไม่ยอมไปนั่งที่เก้าอี้สักที แต่ยิ่งไม่อยากอยู่ใกล้หรือไม่อยากตอบคำถามเขามากเท่าไหร่ ก็เหมือนอีกฝ่ายจะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เพราะอัศวานเล่นเดินตามเธอมาจนเกือบจะทั่วสวนหย่อม แถมยังคอยถามชื่อต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ไปเรื่อย จนกระทั่งศศกานต์ทนไม่ไหว เลยแกล้งประชดเขาด้วยการบอกชื่อต้นไม้แทบทุกต้น ที่เธอจะเดินไปรดน้ำ นั่นเฟื่องฟ้าค่ะ เนี่ยราตรี ส่วนนี่บานชื่น อ้อ นั่นดาวกระจาย จะเรียกคอสมอสก็ได้นะคะ แล้วโน่น ต้นหูกระจง แล้วโน่นก็ต้น ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะได้เอ่ยปาก ชายหนุ่มก็ชิงพูดขึ้นมาซะก่อน มะลิ ผมรู้จักดี มะลิ มัลลิกา อัศวานพูดในขณะที่ดวงตาคมของเขาไหวระริกอยู่ชั่วเสี้ยววินาที แล้วกลับมานิ่งสงบเหมือนปกติ แต่ถึงอย่างนั้นศศกานต์ก็ยังทันได้เห็นแววตาที่แปรเปลี่ยนของเขาเมื่อครู่ คำว่ามัลลิกาที่ชายหนุ่มหลุดปากพูดออกมา ทำให้หญิงสาวนึกสะกิดอยู่ในใจ คำนี้มีความหมายกับเขาอย่างไร ทำไมเมื่อพูดถึงคำนี้ดวงตาของอัศวานถึงมีแววเช่นนั้น แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องร้องห้ามตัวเองออกมาในใจ ว่าอย่าไปเก็บเรื่องของเขามาคิดจะดีกว่า เพราะตอนนี้เธอกำลังเหม็นหน้าเขาอยู่นี่นา อัศวานจะคิดอะไรก็ช่างเขาสิ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเธอสักหน่อย เมื่อคิดอย่างนั้น หญิงสาวจึงตัดบทสนทนาในเรื่องของต้นไม้ ดอกไม้ เพียงเท่านี้ ฉันรดน้ำต้นไม้เสร็จหมดแล้ว คุณไปนั่งพักดื่มน้ำตรงนั้นจะดีกว่า เดี๋ยวพี่การ์ตูนก็คงจะกลับมาแล้วล่ะ พูดจบ ศศกานต์ก็หันหลังเดินหนีมาดื้อๆ หญิงสาวเดินไปปิดก๊อกน้ำ ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน ทิ้งให้ร่างสูงๆ ที่ยืนเคียงข้างเธอเมื่อครู่นั้น มองตามเธอไปจนลับตา กระต่ายน้อย อัศวานเรียกชื่อเธอออกมาเบาๆ ในขณะที่ทอดสายตามองตามร่างของอีกฝ่าย วันก่อนศิศิราแนะนำว่าน้องสาวชื่อกระต่าย แต่เขาคิดว่าถ้าเรียกเธอว่ากระต่ายน้อย จะดูเหมาะสมกับเจ้าตัวมากกว่า ศาสการไม่ได้ออกมานั่งพูดคุยเป็นเพื่อนแขกของพี่สาว เหมือนอย่างที่เจ้าบ้านที่ดีพึงกระทำ แต่หญิงสาวก็ให้เหตุผลกับตนเองว่า หากไปนั่งพูดคุยกับอัสวานอีกแล้วก็ เธอคงทำเรื่องอะไรที่ไม่สมควรออกมาอีกก็เป็นได้ เป็นต้นว่าอาจจะเดินหนีเขาดื้อๆ เพราะทนเห็นดวงตาของเขาที่เธอบอกว่ามันลึกลับ และดูมีเลสไน หรือดีไม่ดี อาจจะได้มีการเปิดฉากปะทะคารมกันแน่ๆ หากเธอโดนต่อว่าไกลๆ อย่างเรื่องการปล่อยน้ำทิ้งนั่น และที่สำคัญเธอรู้สึกว่าอึดอัด หากจะต้องนั่งคุยกับเขาสองคน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ทุกครั้งที่สบตากับดวงตาคมกริบของอัสวานแล้ว เธอรู้สึกว่ามันทำให้อึดอัด ไม่เป็นตัวของตัวเอง และแน่ล่ะ เธอไม่ชอบสักนิดที่ตัวเองต้องเป็นแบบนั้น ดังนั้นจึงไม่ต้องบอกเลยว่าศาสการจะรู้สึกโล่งอกมากเพียงไร ที่รู้ว่าพี่สาวกลับมาถึงบ้านแล้ว และออกไปรับประทานอาหารข้างนอกกับนายอัสวานคนนั้น โล่งอกได้ไม่เท่าไหร่ หญิงสาวก็ต้องมากลุ้มใจอีกครั้ง เพราะตอนนี้เธอกำลังนั่งรอฟังเสียงรถว่าเมื่อไหร่อัสวานจะพาพี่สาวของเธอมาส่งสักที เธอเป็นห่วงพี่การ์ตูนเหลือเกิน หากว่าพี่สาวคิดจะจริงจังถึงขั้นแต่งงานกับนายคนนั้น คนที่เธอไม่ไว้วางใจเลยสักนิด เคยได้ยินมาว่าหนุ่มอาหรับมีภรรยาได้หลายคน หากสามารถเลี้ยงดูได้ แล้วพี่การ์ตูนจะทำใจได้หรือที่จะต้องไปเป็นภรรยาหนึ่งในหลายๆคนของเขา แถมยังไม่รู้อีกว่าก่อนที่จะมาจีบพี่สาวของเธอนั้น เขามีภรรยามาแล้วหรือยัง ร้ายไปกว่านั้น หากแต่งงานกันไปแล้ว เกิดอัสวานต้องกลับประเทศของเขาในแถบตะวันออกกลางแล้วก็ พี่การ์ตูนจะทำอย่างไร ที่จะต้องไปอยู่ภายใต้กฎข้อห้ามและสังคม ศาสนาที่ไม่คุ้นเคย คนที่รักอิสระและชื่นชอบการออกสังคม แบบพี่การ์ตูนจะทนได้หรือ ยิ่งคิดศาสการก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่อยากให้หนุ่มคนนั้นมาคบหากับพี่สาวของเธอเลยสักนิด